สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ในวันที่30มีนาคมพุทธศักราช2565 ดาวพระราหูโคจรย้ายราศีจะส่งผลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีมิถุนแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ในวันที่30มีนาคมปี65นี้นะคะดาวพระราหูโคจรย้ายจากราศีพฤษภเข้ามาอยู่ในราศีเมษและดาวพระราหูดวงนี้ของชาวลัคนาราศีมิถุนก็หมายถึงภพสุภะภพสุภะก็หมายถึงภพที่ประสบความสำเร็จภพที่เกี่ยวกับชื่อเสียงเกียรติยศภพที่เกี่ยวกับเครดิตภพที่เกี่ยวกับความดีความงามนะคะ และในเมื่อวันที่30มีนาคมดาวดวงนี้ก็โคจรเข้ามาอยู่ในภพโชคลาภของท่านและก็อยู่ตรงจุดนี้นะคะยาวนานไปเลยนะคะจนถึงวันที่17ตุลาคมปี66ค่ะตลอดระยะเวลาประมาณ1ปีครึ่งต่อจากวันที่30มีนาคม ปีนี้นะคะเป็นต้นไปเลยนะคะท่านจะมีเกณฑ์นะคะจะได้โชคได้ลาภอยู่ตลอดเวลาดาวพระราหูนะคะเมื่อมาอยู่ในภพโชคลาภมักจะได้โชคลาภแบบฟลุกฟลุกเสมอเสมอนั่นเองค่ะ และตรงจุดนี้นะคะอาจจะหมายถึงนะคะบางท่านอาจจะทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศก็จะให้คุณแก่ท่านหรือบางท่านนะคะอาจจะทำงานนะคะแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่คอย ช่วยเหลือเกื้อกูลท่านก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะและในตรงจุดนี้นะคะก็หมายถึงเครดิตความน่าเชื่อถือหรือแม้แต่ชื่อเสียงเกียรติยศนะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็จะพรั่งพรูมาหมดเลยนะคะพบโชคลาภก็คือสิ่งที่ได้มาอย่างไม่คาดคิดหรือสิ่งที่ได้มาอย่างที่เราลงทุนแต่น้อยแต่เราได้กำไรมากก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นนะคะในช่วงระยะเวลานี้ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะคะรู้สึกท้อแท้เหน็ดเหนื่อยหมดกำลังใจนะให้ลุกขึ้นมาค่ะทุกอย่างนะคะกำลังรอท่านอยู่นะคะมีสิ่งดีๆมากมายนะคะไม่เพียงแต่เท่านั้นนะคะรวมไปถึงนะคะในตรงจุดนี้ค่ะดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะหมายถึงการงานของท่าน อีกไม่นานแล้วนะคะดาวดวงนี้ก็จะโคจรเข้าไปอยู่ในการงานของท่านไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นคนรักของท่านไม่ว่าจะเป็นการงานของท่านทุกอย่างนะคะเอื้ออำนวยแก่ท่านไปในทุกๆเรื่องนำมาซึ่งผลประโยชน์นำมาซึ่งรายได้ท่านจะคิดอะไรท่านก็จะได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภเข้ามาท่านจะทำอะไรก็จะได้เงินได้ทองและก็โชคลาภเข้ามาอย่างเนืองนองมากๆเลยนะคะตลอดระยะเวลา1ปีครึ่งจากวันที่30มีนาคมเป็นต้นไปนะคะ ถ้าลองนึกนะคะย้อนกลับไปเมื่อประมาณวันที่10กันยายนปี63ดาวพระราหูดวงนี้ค่ะอยู่ในเรือนวินาศของท่านแต่ได้ตำแหน่งนิจไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงเกียรติยศของท่านนะคะถูกทำลายไม่ว่าจะเป็นความสุขภายในครอบครัวนะคะทุกอย่างนะคะอึมครึมไปหมดเลยนะคะจะสุขก็ไม่สุขจะ ทุกข์ก็ไม่ใช่ทุกข์นะคะ สุขสุขดิบดิบตลอดระยะเวลา แล้วก็ดาวพระเสาร์ดวงนี้นะคะ ก็อยู่ในเรือนมรณะทำให้ท่านไม่รู้สึกกระตือรือร้นไม่มีความอดทนทำอะไรไปได้พักหนึ่งนะคะ ก็ไม่อยากจะทำแล้วนะคะ เกิดความท้อแท้เหนื่อยหน่ายไปหมดเลย เพราะคำว่าสุภะนี่แหละค่ะ สุภะก็คือความสุขของเรา ชื่อเสียงของเราเครดิตของเรามันจบหมดแล้วนะคะ มีก็มีไม่มากนะคะ ลิบหลีเหลือเกิน แต่หลังจากวันที่30มีนาดาวดวงนี้ค่ะ โคจรไปได้เด่นไปได้ดีได้ตำแหน่งที่ดีด้วย แล้วก็อยู่ในภพโชคลาภด้วย ส่งผลประโยชน์ให้ท่านมากๆ และณวินาทีนี้ท่านจะมีกำลังใจหรือยังคะสร้างกำลังใจให้ตัวเอง แล้วลุกขึ้นมานะคะ ไม่ท้อแท้ไม่สิ้นหวังต่อสิ่งใด ๆ แล้วนะคะ ลุกขึ้นมาแล้วก็ทำค่ะทำทุกอย่างไปให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ทุกอย่างกำลังเอื้ออำนวยเปิดทางให้ท่านแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภการเงินการงานความรักของท่านมาพร้อมกันหมดเลยนะคะ ขอเพียงแต่ท่านอย่างเดียวนะคะ ที่จะมีกำลังใจแล้วก็สร้างพลังให้กับตัวเองแล้วก็ลุกขึ้นมาค่ะ และในภพของโชคลาภนี้นะคะ ไม่ได้มีดาวพระราหูดวงเดียวนะคะ ยังมีดาวพระเกตค่ะ ดาวพระเกตนะคะ เข้ามาอยู่ในภพโชคลาภของท่านตั้งแต่วันที่ 20 กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ 17 เมษายนนะคะ แล้ววันที่ 30 มีนาคมดาวพระราหูก็ย้ายเข้ามาอยู่ในภพโชคลาภด้วย ดาวพระเกตนะคะ ก็จะเสริมดาวพระราหูนะคะ ก็ให้มีพละกำลังยิ่งยิ่งขึ้น เป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะ บางท่านนะคะอาจจะได้ของขวัญของกำนันของขลังที่ใครเอามาฝากท่านก็เป็นไปได้ หรือในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านอาจจะมี อะไรที่ฝันแปลกๆนะคะ มองเห็นอะไรแปลกๆ หรือบางท่านก็อาจจะได้ไปสัมผัสสิ่งที่เป็นลี้ลับ สิ่งที่เป็น โบราณสถานไปวัดไปวาทำบุญอย่างนี้ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ แต่ในตรงจุดนี้ไม่ได้หมายความว่ามีดาวพระราหูและดาวพระเกศนะคะ ก็ยังมีดาวมฤตยูอยู่ด้วยอีกหนึ่งดวง แล้วดาวดวงนี้นะคะเขาจะออกก็ในวันที่ 7 กรกฎาคม ดังนั้นค่ะ ตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม ไปจนถึงวันที่ 7 กรกฎาคมปี 65 นี้นะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศี มิถุนนะคะ ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ของท่านนะคะ อย่าวู่วามอย่าทำอะไรโดยขาดสติยั้งคิด ตลอดจนให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเปลวไฟความร้อนอะไรที่พุ่งออกมาอย่างแรงๆ อย่างเช่นถังแก๊สหรือการระเบิดของไฟ รวมไปถึงนะคะ ปืนผาหน้าไม้ด้วยนะคะ จากการพยากรณ์ทั้งหมดก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าในวันที่ 30 มีนาคมปี 65 นี้ ดาวพระราหูโคจรย้ายราศีนะคะ จะส่งผลประโยชน์ให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนเป็นอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภต่างๆนะคะ ไหลเนืองนองมาหมดเลย เพียงแต่ท่านนะคะ อย่า ท้อแท้อย่าสิ้นหวังแล้วก็สร้างกำลังใจให้กับตัวท่านเองและลงมือกระทำนะคะ ก็จะได้ประโยชน์ตรงจุดนี้มากๆเลยค่ะ แต่การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีมิถุนมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาว ที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่ง ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ไปปรับกับชีวิตของท่าน ไปปรับกับการงานของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ